ข้างๆที่ตลอดสวัสดีปีใหม่ครับ
ถวายพระพรด้วยกันค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะคะ โอ้ยเสียงแมวมาจากไหน วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่วัดพระศรีมหาธาตุนะคะบางเขนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์เชนะคะ ศาสตราจารย์ ดร.ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ค่ะ และตอนนี้ก็จะมีคุณดร.หญิงนะคะ มีคุณสายัณห์ จันทร์เหมือนเผือก นะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นการตักบาตรนะคะ ในวันขึ้นปีใหม่ พุทธ
ท่านจะเดินไปทางนี้นะคะ
สวัสดีปีใหม่จาก LA นะคะ
แม็กภาพรวม
สดจากวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน วันนี้นะคะก็เป็นวันขึ้นปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ ชาวทีวีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดพระศรีมหาธาตุนะคะ ศาสตราจารย์อาจารย์เชนนะคะ ยศนันท์วงศ์สวัสดิ์นะคะ ก็ได้มา ใส่บาตรร่วมกันทำบุญปีใหม่นะคะ กับเจ้าของพื้นที่นะคะ คุณสายัณห์จันทร์เหมือนเผือกนะคะ ตอนนี้ก็จะหามุมแบบว่าไม่สะท้อนแสงให้นะคะ
เป็นประเพณีที่ น่าจะ ที่เดียว ในโลกนะ ก็คือว่า หลายคนเวลามา หลายคนเวลามาเที่ยวนะก็จะสังเกตว่าทุกเช้า ก็จะตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ทำบุญตักบาตรนะเราจะเห็นว่าทุกครั้งที่ทำก็จะได้มีความรู้สึก มีสมาธินะแล้วก็ตื่นเช้ามาอย่าง ปลอดโปร่งนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ต้อง สานต่อนะฮะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมวัดวาอารามต่างๆเนี่ย เรามองเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่ใช้ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็จะทำให้เรื่องเกี่ยวกับ กลุ่มคมนาคมขนส่งต่างๆคนมาได้สะดวกในแต่ละที่นะครับเพื่อ ที่จะสามารถที่จะท่องเที่ยวในที่ ต่างๆได้ที่สวยๆแบบนี้นะครับวัดก็เป็นที่เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมนะครับทุกวัดก็มีอายุยาวนานพอสมควรมี สถาปัตยกรรมต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า ประชาคมโลกเนี่ยยังไม่รู้จักมากนักนะครับ วัดในกรุงเทพเนี่ยก็มีเยอะแต่ว่าวัดในจังหวัด ต่างๆก็มีเยอะ